เห็นหัวก๊อกแบบนี้นะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของ สุขาระบบปิดนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางรฟท.กำลังปรับปรุงแก้ไขดัดแปลงรถนะครับ ให้เข้ากับ สถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับที่เน้นเรื่องความสะอาดสุขอนามัยมากขึ้นนะครับ จากเดิมที่ปล่อยสิ่งปฏิกูลลงรางนะครับก็เปลี่ยน คิดถึงเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะครับ ก็มีถังเก็บสิ่งปฏิกูลนะครับ โดยรถคันที่เห็นนี้นะครับก็เป็นรถ นั่งชั้น2พัดลมนะครับหรือบชท.เป็นรถรุ่นเบาะแดงด้วยนะฮะ เนี่ยก็จะมี วาล์วปิดเปิดนะครับ สำหรับสูบ สิ่งปฏิกูลออก แต่ตอนนี้ฝาเปิดทิ้งไว้นะครับก็คือ ปล่อยออกมา ตามจริงควรจะปิดนะครับบชท.เบาะแดงคันนี้ก็พ่วงมากับ รถด่วน84นะครับตังกรุงเทพอภิวัฒน์ จะถึงนครปฐมก่อนเวลานะครับก็กำลังจอดรอเวลาออก โดยที่มีรถ feeder นะครับ feeder นครปฐมธนบุรี จอดอยู่ข้างๆกันด้วย